สวัสดีค่ะคลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการกำหนดและสแสดงคุณสมบัติของรายละเอียด w ว r k b o บุ๊กนะคะซึ่งการกำหนดและสแสดงคุณสมบัติของรายละเอียด w ว r k ์บุ๊กนะคะสามารถทำได้ดังนี้ค่ะเราใช้คำสั่งที่แท็บไฟล์ค่ะคลิกคำสั่งอินโฟนะคะแล้วก็ในส่วนของ Property นะคะหรือว่าคุณสมบัตินะคะจะมีหัวข้อ ให้เราเข้าไปพิมพ์ข้อมูลรายละเอียดของไฟล์นะคะได้นะคะเราทำการคลิกนะคะในส่วนที่เราต้องการพิมพ์นะคะแล้วก็พิมพ์ข้อมูลลงไปได้เลยค่ะหรือว่าจะใช้คำสั่งโชว์ด็อกิเมนต์พาเนลก็ได้นะคะก็จะขึ้น Document Property นะคะให้เราเข้าไปกรอกรายละเอียดได้เหมือนกันค่ะจากนั้นนะคะเราก็ทำการ บอกรายละเอียดต่างๆลงไปค่ะนะคะเสร็จแล้วก็คลิกปุ่มคลุ s ไปเลยค่ะ